โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ นาเกตนี่เนาะ ลาวอยู่จั่งใดเดี๋ยวนี้ ว่าลาวตื่นแล้วไปเดี๋ยวนี้ โอ้ย แจ้งบ่แฮงแล้วก็ได้ โอ้ย รถซื่อๆ อยู่ นาเกต นาเกต เอ้า เอ้า เป็นหยังอีกละบาดนี้ โอ้ย เนาะ เป็นอีหยังวะ โอ้ย เบิ่งแน่ ค่อยเฮ็ดอยู่นี่นะ
โอ้ย เร็วๆ เนี่ยพี่อ้าย แฮงแน่ โอ้
ย ข้อยก็ย้านเจ้าเจ็บเนาะ เบิ่งแน่
โอ้ย บ่เจ็บดอกพี่อ้าย แฮงแน่
โอ้ย
โอ้ย พี่อ้ายซอยแน่ เร็วๆ เนี่ย
โอ้ย เออ ค่อยๆ เจ้าก็ได้
แฮงแน่ พี่อ้าย แฮงแน่
โอ้ย เร็วๆ โอ้ย ข้อยใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิออกแล้วนี่ ใกล้สิออกแล้วนี่
โอ้ย
ใกล้สิออกแล้ว โอ้ย
หาของมา พี่อ้าย หาของมาเร็วๆ เนี่ย
เออ เสียง โอ้ย ข้อยย้านเจ้าเจ็บนะแม่ ข้อยย้านเจ้าเจ็บ โอ้ย
แล้วนะ โอ้ย พี่อ้าย
เออ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
แฮงแน่
เออ ดึงแล้ว ดึงแล้วนี่ เอา
โอ้ย เร็วๆ เนี่ย
เอา ยก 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 ยกออก ยกออก เออ ใกล้สิหลุด มันสิหลุด มันสิหลุดแล้ว
โอ้ย มันสิหลุดแล้วพี่อ้าย
โอ้ย มันบ่หลุดหรอก
บ่ได้นี่ บ่ได้นี่ บ่ได้
เออ เออ นี่ นี่ นี่
เออ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ค่อย ค่อยเอาออกนี่
มันบ่ถืกนี่ มันบ่ถืกนี่
โอ้ย เนาะ
โอ้ย บ่ได้ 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 โอ้ย
เออ ดึงออกอยู่นี่โอ้ย
บ่ได้
มันคือคักแท้วะ
จัดการแล้ว โอ้ โอ้
เออ เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว ใกล้สิออกแล้ว ใกล้สิออกแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิออกแล้ว
เจ้าเฮ็ดหยังล่ะเกดเนี่ย
เอ้า ผมเล่าหนูติดปากกระตูนี่นะ เอาออกให้เล่าเนี่ยนี่
มึงเป็นคิดว่าเฮ็ดหยังบักอันนี้
เอ้า นี่ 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 เอาออกให้เล่าเนี่ยนี่
ผมติดปอง
เออ ผมติดปองนี่แหม่
เอ้า
โอ้ย
ข่อยละว่ามันเฮ็ดพากันเฮ็ดอิหยังกัน
โอ้ย นี่กูมาออกอยู่นี่มันเกี่ยว จะไปเฮ็ดจังได๋ไปติดคักกะดอก
เอา เก็บ
เออ เอาออกให้เรา เอาออกให้เรา
มันจังได๋ก็เอาของไปจังซั่น
โอ้ย
เดี๋ยว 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 อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว โอ้ย
เออ
โอ้ย
เนาะ
บ่ก็ได้
โอ้ย กูก็ทั้งจะดึงออก ทั้งย้านมันอันนั้นเล่าแน่ ทั้งมันถืกโตะอันเล่าแน่เนาะ
เอ้า
กูก็ย้านถืกเล่าเนาะ
ไปจังได๋มาจังได๋นะเกด คือได้เข้าไปพุ้น
โอ้ย ก็งืดหลาย
โอ้ย ย่างไปสิผมไปสิได้รวยหลาย เข้าไปนี่โรเบิร์ตบักอันนี้แหม่
โอ้ย
เจ็บแม่ หนูมันผมกูล้วนเบิดละบาดที่
ดึงบ่ออกเลย
อีพ่อกันนี่ มันจะว่ากันเฮ็ดเสียงอีหยังกึกกักกึกกัก กูก็คิดไปเนาะ
โอ้ย กูก็ดึงบ่ออกเนาะ
มึงละคิดว่าอีหยังบักอันนี้
ก็จักเดียวว่ามันเฮ็ดอีหยังเนาะ
โอ้ย
ผมบอกเป็น
กูสิเฮ็ดอีหยังเนาะ ก็ยังว่าผมลาวติด ก็ฟ้าวดึงออกให้ มันก็บ่ออกอะเดะซั่นน่ะ
ตาย ตาย ตาย
โอ้ย มันแม่นเลือดออกแล้วบ่เนี่ย มันแม่นเลือดออกแล้วบ่
พอละใจหายเบิด
โอ้ย
โอ้ย
มันคือจังได๋เดี๋ยวนี้ ที่สิใจหายใจคว่ำ
งึดหลาย งึดหลาย
ใจหายจังได๋ดูดิบักอันนี้แหม
เนาะ
มึงคิดหยังใหญ่
จักแล้วก็บ่ฮู้จักนำมันแล้ว
โอ้ย เจ็บเด้อบาดทีนี้เจ็บ โอ้ย
โอ้ คือสิเจ็บคักเนาะ
เจ็บแล้ว โอ้ย ตาย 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 โอ้ย
ไป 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 ออกไปพุ้น โอ้
โอ้ยเจ็บเด้อบาดนี้
ไปว่าแล้ววะ
แม่น พี่หายาหม่องให้ข่อยเด้อ พี่หายาหม่อง
ไปหายาดม ไปหายาดมมาเด้อ ยามันมีอยู่พุ้น ไป ทายาก่อน
จักแม่นหยังบุ้ย โอ้ย ทั้งละเกียดทั้งอีพ่อ
โอ้ย
เป็นไงล่ะ
เจ็บแล้วบักนี่ โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย นั่นแหละ ว่าแล้ว
เออ
โอ้ย
มันผมออกไปจุกบ่ละเกียด
โอ้ย ออกไปจุกเรา
ข้ากูบาดดึงจังใดก็บ่ออกวะนี่
โอ้ย ข่อยเลยพากันไปเฮ็ดหยังกันเว้ย กุกกักกุกกักอยู่
โอ้ย
หาเว้าหลายมึงก็ได้ กูก็สิเฮ็ดหยังเนาะ กูก็ไปคุ้มเอาออกจากอันมันติดป่องอยู่หั่น
เออ
ผมก็เลยไปติดดีกระดอกกระเดีย จะไปเฮ็ดจังได๋ให้มันติดคักปานนั้น
อันไปจังได๋มาจังได๋นาเกียรติ คือได้เข้าไปฮอดผมของป่องไปจังซั่น
โอ้ย น้าล้างถ้วยแล้ว ก็ว่าสิเอาถ้วยไปเก็บรอบนึงแล้ว เหลือหม้อ น้าก็เลยซิดผมไปจังซี่
เออ
มันไปติดไปเลย บัดนี้ติดอยู่ เก็บในกระบอกอยู่ ฉันไปติดหนังยางพ่อมันนั่น จุกอยู่ใส่ตะปูบาดที่เนี่ย โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ย มันแม่น
แล้วว่าอีพ่อเฮ็ดอิหยังเจ้าสิได้โดนี่
เฮ้ย
โอ้ย
มึงกะ
มึงก็ได้
ก็จังว่านี่แหละ กลางเว็นฟ้าผ่าได้สุดดอก
โอ้ย
โอ้ย แต่กลางคืนก็ไผสิไปเฮ็ดเนาะ
อุ้ย
ก็มึงฮู้จักอยู่บ่ว่าน้า
ก็ฮู้จักอยู่หั่นล่ะ ก็จังว่าล่ะ ก็ฟ้าวแล่นนี่ลูบมานั่นน่ะ ว่ามันเสียงอีหยังเว้ย
โอ้ ปกติมันคือฮอดไสเนี่ย มันคือฮอดไส
โอ้ย ข้อยก็เป็นห่วงเจ้าหั่นล่ะ
บ่
เอาละว่ามันเป็นอีหยังเว้ย
โอ้ย ผู้หนึ่งละคอสิหลุดแล้ว
ลูกขึ้นไปทั่วทีปทั่วแดนผู้อื่นใครแล้วบ่
จักละ เห็นต้อยหน้าต้อยหลังอยู่นี่แหละ
เอา
เฮ้ย ต้อยหน้าต้อยหลังกูก็เว้าหยอกลาวซื่อๆ ก็คนเคยหยอกเนาะ
ควรเลย
หยอกมาแต่น้อยพุ้น
แม่นบ่
นาเกตก็ได้
เอ้า แล้วล่ะบ่ อันล้างถ้วยล้างชามหั่นน่ะ
แล้ว แล้วกูเจ็บเบิด กูบ่ล้างหามดอก โอ้ย ปวด
โอ้ย
จักเฮ็ดจังใด โอ้ย งึดหลาย
บ่แม่นอัน
อยู่
เลือดออกเลยบ่นี่ แอดมึงเบิ่งดูเนี่ย
บ่มี บ่มี บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
บ่ อู้ ปวด
คันเกิดข่อยบ่มานี่ เจ้าสิเฮ็ดจังใด
โอ้ย ข่อยคู่บอกแต่โดนแล้วนี่พี่อ้าย พอดีเจ้าฮ้องข่อยนะ ข่อยก็เลยเอิ้นว่า
โอ้ย เนาะ เป็นจังซี่เนาะ
เออ
ตีตัวพองมาท่านว่าซั่น กูก็สิบ่ฮ้องกากๆ อยู่นี่บ่บักอันนี้
โอ้ย
ติด
ดีแล้วล่ะ ท่านบ่เป็นหยังล่ะกะได เอา
ดีแล้วล่ะ
มื้อแลงให้เจ้าสิได้ไปกรีดยางซอยนาเกตบ่นี่
ไป ไปตัว
เอา มื้อคืนนี้
เราไปบ่ได้ มันก็สิได้กรีดแทนเราคือเก่าหั่นแหล้ว
บ่
เออ
กรีดได้จักต้นล่ะมื้อคืนนี่
ห่วย กรีดได้หลายอยู่เด้อ บ่แม่นสิ 40 ต้นหนึ่งบ่
บ่
โอ้ เรากรีดเก่งเด้อ แต่ข้ากูสอนมานี่
บ่ 40 ต้นพุ้นน่ะ
เออ
โอ้ อีพ่อมาจักทุ่มล่ะ
ห่วย แต่ว่าพวงมาเด้อเด้อเมื่อคืนนี่เด้อ
นั่น
มาดึกกูก็สิไปไสกูก็เฮ็ดเวียกซะก่อนกูจังไปเนาะ
เนี่ยบ่แม่นนี่นะเกต
ฮะ
เออ
อีแม่นั่นบอกว่าอีพ่อออกมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งพุ่นน่ะ
โอ้ย
มี
หาเว้าหลาย กูดึกพุ่นแล้วกูจังได้ออกมาหาเว้าหลาย
บ่แม่นสิอันเกือบตี 2พุ่นบ่อันแอดจักไปฮอดหน้านั่นน่ะ
เจ้าไปไสมาพ่อ
เจ้าก็เว้าไป โอ้ยก็อยู่หั่นล่ะอยู่บ้านหั่นล่ะหาเว้าหลาย
อ้ายข่อยเบิ่งนาฬิกาอยู่แม่พี่ไอ้
เออ โอ้เจ้านี่แผนเก่าอีกแล้ว
แผนเก่าจังได๋อยู่ เฮ้ย กูบ่ไปแล้วกูมื้อนี่
นั่น
หาเว้าหลายตั้งแต่แม่มึงว่าคันไปคาราโอเกะเทื่อนึงก็มาฮอดเฮือนก็ได้เทื่อนึงหั่น
เออ
กูเศร้าเลย
เอ้า คือว่าจังซั่นพี่ไอ้
โย แล้วหาเว้าจังซั่นเนาะ
นี่บ่ผลของการที่เจ้าบ่ไปคาราโอเกะน่ะ
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
แม่มึงนี่ แม่มึงได้ยินนี่สิดีใจหรือเสียใจบักกะนี่
บ่รู้แล้ว
โอ้ย
เอ้าเว้าจังซั่นเนาะ กูก็บ่กล้าไปแล้ว
โอ้เอาแล้วมื้อคืนเจ้าไปไส
นี่มื้อคืนก็หมู่พากันกินเหล้าอยู่หั่น
กินอยู่ไส
นั่นละอยู่ข้างบ้านหั่นอันแตกตึมๆอยู่หั่นน่ะมีแต่ผู้สาวอยู่หั่น
เฮ้ย
อุ้ย แม่นสิบ่พี่ไอ้
เออ เขาเจ้าพากันกินอยู่หั่น
ว้ายเจ้าพันร้อยไปกินน้ำเขาตาเหิงพี่ไอ้
โอ้ยเขาย่างหัวหมูเนาะเขาเอิ้นไปกินก็ไปกินแล้วเนาะหาเว้าหลาย ว่าละแซ่บแท้
แทนที่ลูกสิไปที่เดี๋ยวนี้พ่อมันไปแทนข่อยก็งึดหลาย ผู้แสบผู้สาวมีก็คือบ่เอิ้นลูกไปเจ้าไปแทนเขาเฮ็ดหยังพี่ไอ้
เอ้าข่อยก็ให้มันมากรีดยางแทนเจ้าหั่นนี่แทนข่อยหั่นดิ
โว้ย
บ่มา
เจ้าอยู่มาเว้า นักเกียรติบอกว่าให้ไปกรีดซอยกับบ่มาเนาะ
โอ้ย
เอามื้อแลง
อยากได้แต่เงินมึงหั่นน่ะ
มื้อแลงต้องมาเด้อหน้าจ้างเด้อบาดนี้
นั่นดิ
เออ เอาหูกลับรถบัดนี้
บักหนาเงิน
อุ้ย เออชีวิตเดินชีพด้วยเงิน
อุ้ยเงินก็เงินคักโพด ย่ามขอหน้าซื่อๆหน้าก็ยังให้
เจ้าสิจ้างมันหลายปานใดนะพี่
อ๋อเบิ่งผลงานมันก่อนพี่ไอ้
โอ้ย
เจ้าสิจ้างมันบ่
เจ้าแล่นทันข่อยบ่
เอ้าท่านบ่ท่านก็อยู่ในดุลพินิจนี่แหละน่าเสียเท่าใดหั่น
เจ้าคือจ้างมันบัดหาข่อยเฮ็ดให้อยู่ประจำเจ้าคือบ่จ้างข่อยแหน่
เอ้า เอ้ยก็สิแบ่งทั้งพ่อทั้งลูกนี่ล่ะได้เท่าๆกัน
ว่าหาข่อยอยากไปหันไปนี่ข่อยก็บ่มีเงินไปเนาะ
ก็สิให้ดอกพี่ไอ้เจ้าก็ข่อยขายยางก่อนข่อยสิให้คือกัน
เออ
บ่ต้องน้อยใจดอก
เออเจ้าสัญญาเด้อว่าสิให้ข่อย
เออสิให้ดอกพี่ไอ้ค่าฝนมีดก็สิให้ค่าสอนกรีดยางก็สิให้
เออข่อยสิจื้อไว้เพราะว่าข่อยเฮ็ดให้
คุยกับลูกบ่เจ้านั่นนะ
อีหยังก็ได้
เออสิคิดเป็นไร่ไปไร่นั่นให้ก็ได้พี่ไอ้
เอาแล้วก็ได้อันนี้คือ
ไม่หยัง
ข่อยว่าสิมาอยู่เด้มื้อคืนนี่
เจ้าเป็นจังได๋ เจ้าถามดู
เออ มันเป็นจังซี่เด้นะ
จังได๋
ก็ข่อยสิบ่ได้มากรีดยางซอยเจ้า ไทเฮือนอันหม่องแซวๆ อยู่หั่น
เออ
ข่อยบ่อยากเว้าให้บักแอดฟัง
โอ้
เขาผิดกัน ผัวกับเมียผิดกัน เขาให้ข่อยไปเว้าแทนซั่นเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ย
เขาบ่อยากไปหาผู้ใหญ่บ้าน ให้พ่อใหญ่ตงเนี่ยมาเว้าแทน ข่อยก็เลยไปเว้า ก็จังว่ามันโดนหั่นแหล้ว
โอ้
บัดนี้ข่อยไปเว้าให้แล้ว แล้วเข้าใจกันแล้ว บัดนี้เขาก็เอาหัวหมูมาย่างซั่นนะ
โอ้ เว้าอยู่นี่เห็นแก่กินบ่เนี่ย
เอ้า ก็บ่ล่ะ เขาเอามาให้กิน บ่กินก็สิเฮ็ดจังใด ก็สิเสียใจตั๊วเนาะ ผู้เอามาให้กิน
เพิ่นเว้าต่อหน้าลูก เพิ่นว่าผู้สาวแตกตึมๆ โอ้ย
เอ้า ข่อยก็บ่อยากเว้าให้มันฟัง คันเว้าให้มันฟังแล้วมันไปเว้าให้แม่มันฟัง ให้ไปกรีดยาง บัดไปแว่หั่นแว่นี่ บัดสิว่าอีก
เออ คันมันได้ยินมันก็เว้าอีหลีแล้ว
นั่นแหล้ว จังว่าข่อยบ่อยากเว้าให้มันฟังหั้นแหล้ว
มันเว้าบ่พอ
บักอันนี้มันจ่องหองคือหยังนี่
เนาะ
ข่อยไปหั่นไปนี่ก็บ่ได้ มันสิไปฟ้องแม่มันโลด ข่อยนี่ได้เสียเงินประจำให้มันนั่นน่ะ ปิดปาก
แต่ว่าพี่อ้าย คันให้หน่อยมันก็บ่มาเฮ็ดซอยเด้
หวยอีหลีหั่นแหละ
สิจ้างนี่ โอ้ จักแม่นลูกผู้ใดเนาะ เว้ายากยาก
หวย ลูกพ่อมันแหล้ว
อุ้ย
ลูกข่อยนี่ละ โอ้ย
กระโดดคือเอาหรือวันศีลบุนี่เนาะ โอ้ย แม่นเว้ายากเว้ามึนเนาะ ลูกไผก็ไปสอนเอาโลดตัว อื้อ ป๊าดโธ่ ฮ้อน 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 โอ้ย กรีดยางมันยากปานนี้ อ้าว หยอดน้ำส้มก็หักกันแล้ว ตาย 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 โอ้ย คันบ่ได้บักแอดนี่ตายคักๆ กรีดบ่แล้วคักๆ โอ้ย มื้อคืนนี่ก็สิแม่นอันนั้นคัก พี่อ้ายก็จักกรีดจังได๋ยางนี่บาดเบิด โอ้ย ตายต้นยางตายคักๆ โอ้ย แม่น เฮ็ดจั่งซี้เฮาสิรอดบ่นี่ ปาด มาเมื่อยคักกะดอกกะเดี้ย ตาย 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 โอ้ย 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 ลมออกหู โอ้ย โอ้ย
เกด
ฮะ โอ้ย
เป็นหยังนี่คือสิส่งเมื่อยส่งฮ้อนแท้ก็เดี๋ยวนี้
โอ้ย กูหยอดน้ำส้มหักกันแล้ว แม่นหยังก็เดี๋ยวนี้
ห่วย บ่เป็นหยังแล้วเนาะ อัน พอดีอัน หลานอยากได้เงินน่ะนะ
ฮะ เว้ย มันก็คือย่านแต่บ่ได้แท้ หากะอันกรีดมื้อคืนนี่แหม
นี่มันสิบ่มีเงินไปซื้ออันขนมเลี้ยงผู้สาว สิพาผู้สาวไปเที่ยวสิได้มื้อแลง
โอ้ย บักอันนี้แหม กูสิขายยางได้ โอ้ย
เอ้า เว้าอยู่นี่เจ้าสิถ่าขายยางก่อนพุ้นบ่เดี๋ยวนี้
ซั่นตั๊ว
เฮ้ย
เอ้า เดี๋ยวน้าสิให้ดอกดอก มึงกรีดแล้ว 500 เดี๋ยวน้าสิ
โอ
ไปดอก้พร้อม
เฮ็ดจังได๋ซั่นมามื้อแลงนี่ข่อยนัดผู้สาวไปเนี่ย
เอา ก็เงินมึงเก็บมึงอะดิมึงก็เอาออกมาในตี้บักอันนี้
ข่อยสิมีเงินเก็บเสนะกิจหามือต่อมือใส่มือต่อมือ
มึงอย่ามาเว้า มื้อน่ะกูฮู้มึงว่าเงินบักหลายหนึง
เอา บ่มีดอกหาบ่ไหล
อย่ามากี่ตัวน่ะพ่อมึงว่าพุ่นตั้งแต่ข่อยยังได้ยืมบักแอดว่าซั่น
อย่าบ่เว้าบ่เคยยืมดอกอย่าบ่เว้าพี่พ่อได้ปากเป็น
เอา บักอันนี้แหม หน้าค้างไว้แค่500หนึ่ง
อุ้ย500ก็ไม่เบิกก่อน
โอ้ย
บักเบิกมือต่อมือตัวเนาะ
โอ้ เอาไปจัก250กันเด้อเครื่องไว้
บ่ได้ บ่ได้นี่มันบ่พอนี่ตักเติมน้ำมันก็100นึงแล้ว
โอ้หน้าก็บ่มีคือกันแม่บักอันนี้แหม
อุ้ยตาย
250ก่อน250ก่อนเครื่องหนึงก่อนเอา
บ่
โอ้ย
นี่นักเกียรติว่าซั่นว่าสิจะช่วยหลานสักคนไป เอาจังซี่ไป
ว่า
เอา ค่ารายวันนั่น500แม่นบ่
เออ
อัน หลานขอเพิ่มอีก500ยืม1,000ไหม
ฮะ เอา ขอเพิ่มอีก500เป็น1,500
1,100
เป็น1,100
เออเบิกก้อนนั่นแหม
โอ้ย บักอันนี้กะ
เบิกล่วงหน้า
เอา มึงก็ฮู้ว่าหน้าบ่มีอยู่มึงสิเอาเบิกจังได๋
ตายแล้วกูบ่เฮ็ดจังไดวะ อุ้ยบ่ได้ดินี่
บ่ได้จังได๋
อุ้ยนัดผู้สาวแล้วนี่แม่
โอ้ย มึงก็บอกเขาว่า พัดไปได้อยู่บ่บอกเขาหั่น
เฮ้ย
โอ้ ก็ข่อยมีธุระอันนั้นอันนี้มันก็บอกไปตัว
พัดได้ปานอิหยังเถียบัดที่นี่เป็นนัดผู้สาว
เอา มึงสำคัญเนาะ มึงบ่มีเงินมึงสิกล้าไปหาเขาตี้ซั่น
ก็จังซั่นแล้วข่อยสิพัดเขาจังได๋ล่ะบาดที่นี่
เอาก็บอกว่าจังไดวะ บอกว่าแม่บ่สบายก็ได้
เงย เป็นบ้าหาบ่สิเอาแม่เอาพ่อไปเปรียบเป็นป่วยจังได๋เดี๋ยวนี้โอ๊ย
โอ้น่าขอพัดเข้าไปสักก้อนบักอันนี้
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก นี่จะได้อีพ่อไปไสนี่
เอา เออพ่อมึงไปไสวะเดี๋ยวน้ำพ่อมึงก่อนก็ได้ตัวเดี๋ยวน่าจะขึ้นให้ดอก
โอ้ แบบนี้บ่ได้เด้อนะเกดเอ้ย
เอา เป็นหยังสิบ่ได้
เงินฝืดแห้งก็ฝืด
โอ้ย ขายยางกูก็สิให้ดอกพร้อมบักอันนี้
โอ้ยเงินบ่มามันงานบ่ค่อยเดินนะเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย สนาเอาจังซี่มื้อแลงมื้อแลงมื้อแลงเดี๋ยวหน้าจังสิให้มื้อแลง
มื้อแลงเด้อ
เออตอนนี้หั่นมันจักโมงแล้วมึงนัดเขาจักโมง
โอ้ยทุ่มนึงนี่ก็สิสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์แล้ว
ทุ่มนึง
เออ
เอาแล้วมึงสิกลับมากรีดยางกูจักโมงซั่น
ข่อยยังว่าสิมาคุยกับเจ้าพร้อมนี่แหละ
ว่า
เอาตี 3เด้อข่อยสิมาปลุก
ตี 3
เออ อากาศเย็นๆ เป็นตัว
ห่วย
ยางมันจะออกดี
แม่นบ่
เออ มาฮอดไปส่งผู้สาวมาแล้วปั๊บ ข่อยสิมาบีบแตรเป๊ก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 อยู่หน้าบ้านเลย
บ่
เออ
ตี 3 ติ
เออ พอดีสอดเช้าพอดี 6 โมงแล้วพอดีเฮา
4 ชั่วโมงเนาะ
เออ
โอ้
เจ้าก็ได้นอนหลับเต็มอิ่มตั๊ว แม่นบ่ล่ะ
แม่นความมึงอยู่
เออ
เออ เดี๋ยวมื้อแลงจั่งมาเอา
มื้อแลงเด้อ
เออ
ทุ่มหนึ่งข่อยสิมาเอาเด้อ
อัน กูให้ 500 ก่อนเด้ มื้อต่อมื้อเด้ มึงว่านั่น บ่ให้เบิกก่อน
500 บ่
เออ
เออ โอเค ตามนั้น
เออ
สัญญาแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวทุ่มหนึ่งข่อยมาเอาเด้อ
เออ เดี๋ยวน้าเอาให้ 500 หั่น
เออ เดี๋ยวผมเมืออาบน้ำแต่งตัวรอก่อนแม่
เออเอ้ย
เห็นว่าก็ได้
เห็นมันผู้สาวดีกว่าหน้า วิ อันนี้อึดหลาย ติดไว้ 500 ก็บ่ได้ เฮ้ย คือว่าล่ะวะ มันเฮ็ดเวียกมันก็จั่งได้เนาะ คันบ่ได้มันก็ตายเฮาหั่น โอ้ย แต่ว่าเงินเฮาสิพอให้มันบ่วะ เหลือเท่าใดวะ บักนี้บ่ได้เด้ คันบ่มีให้มันนี่ โอ้ย เว้าแล้วก็ไปหาเบิ่งก่อน มันสิพอให้มันบ่